เรียกว่าเจอมรสุมเข้ามากับไม่ให้พักเลยมั้งสำหรับนักแสดงสาวดิวอริสราที่ก่อนหน้านี้มีปัญหายืมของแบรนด์เนม มูลค่ารวมกว่า 62 ล้านบาท แต่ก็ยังเคลียร์กันไม่ลงตัว เนื่องจากอาจจะมีปัญหาหลาย ๆ อย่างทำให้สาวดิวไม่สามารถกลับไทยมาเพื่อเจรจาในครั้งนี้ทำให้ทางด้านเมวสนาจึงต้องใช้กฎหมายในการจัดการนั่นเองล่าสุดทำเอาแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้สาวดิวอริสราหลังสูญเสียคุณพ่อจากไปอย่างสงบ ซึ่งทางด้านเพจบิ๊กเกียนได้ออกมาแจ้งข่าวเศร้าว่าเฮียหลีคุณพ่อดิวอริสราครอบครัวไม่ประสงค์ให้ลงภาพค่ะ จัดงานขาวดำที่วัดช่องลม จังหวัดสิงห์บุรี สวดอภิธรรมเวลา 19:30 น.ระหว่างวันที่ 8-10 พฤษภาคม 2568 ขณะเดียวกันทางด้านดิวอริสราก็ได้ออกมาโพสต์ภาพย้อนวัยคู่คุณพ่อ พร้อมแคปชั่นว่าจะอยู่ในหัวใจเสมอท่ามกลางชาวเน็ตก็เข้ามาร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมาก และต่างจับตามองการเคลื่อนไหวของสาวดิว ว่าเจ้าตัวจะบินกลับมาประเทศไทยหรือไม่